สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมต้อมจาก CarInner ครับวันนี้ผมอยู่กับรถยนต์ ECOCAR SEDAN นะครับ SUZUKI CIAZ ในรุ่นปรับโฉมปี 2020 รอบนี้เรานำรถยนต์รุ่นนี้มาทำการทดสอบสมรรถนะด้วยเครื่องมือทดสอบนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามกันดูนะครับว่ารถยนต์รุ่นนี้จะมีสมรรถนะอัตราเร่งระยะเบรกเป็นอย่างไรบ้างนะครับนอกจากนี้ผมก็ยังรีวิวนะครับถึงการปรับเปลี่ยนเข้ามาสำหรับ SUZUKI CIAZ รุ่นใหม่ปี 2020 นะครับว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนเข้ามาบ้างสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ครับ SUZUKI CIAZ ในรุ่นปี 2020 นะครับเข้ามาทำตลาดด้วยกัน 4 รุ่นย่อยนะครับราคาช่วงนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับตั้งราคาเริ่มต้นนะครับในรุ่น GL เกียร์ธรรมดาเอาไว้ 523,000 บาทครับส่วนรุ่นถัดขึ้นไปนะครับเป็นรุ่น GL เกียร์อัตโนมัติตั้งราคาเอาไว้ 559,000 บาทครับและรุ่นรองท็อปนะครับก็คือรุ่น GLX นะครับตั้งราคาเอาไว้ 625,000 บาทครับส่วนรถคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดรุ่น RS เพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งเข้ามารอบคันนะครับตั้งราคาไว้ 675,000 บาทครับซึ่งตอนนี้นะครับเป็นราคาในช่วงโปรโมชั่นครับ มาดูการตกแต่งภายนอกของ SUZUKI CIAZ ในรุ่นปี 2020 กันครับแน่นอนครับว่าในรุ่น RS นะครับก็จะมาพร้อมกับชุดตกแต่งรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับรวมทั้งสปอยเลอร์ด้านท้ายที่ดูสปอร์ตด้วยครับ SUZUKI CIAZ ในรุ่นปี 2020 นะครับ โดยเฉพาะในรุ่น RS รุ่นท็อปนะครับ โคมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าหลอดด้านในของโคมไฟนะครับ หรือว่าดวงไฟนะครับ เป็นหลอดแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะครับ ของเดิมเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ตอนนี้ CIAZ ในรุ่น RS ในรุ่นปี 2020 เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ครับนอกจากนี้นะครับสำหรับโคมนะครับได้รับการตกแต่งใหม่ด้านในนะครับก็คือไฟหรี่ตอนกลางคืนนะครับเป็นไฟหรี่แบบ LED เช่นกันครับ ภายนอกของ SUZUKI CIAZ นะครับยังเพิ่มความหรูหราและก็พรีเมียมเข้าไปมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะโคมไฟหน้านะครับมีการตกแต่งคิ้วโครเมียมเข้ามานะครับด้านในโคมไฟรวมทั้งบริเวณกรอบของไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับนอกจากสีดำดีไซน์สปอร์ตแล้วยังเพิ่มกรอบโครเมียมเข้ามาทำให้ CIAZ รุ่นใหม่นะครับดูพรีเมียมแล้วก็หรูหรามากขึ้นกว่าเดิมครับ สำหรับดีไซน์ของกระจังหน้าก็ได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับมาผสมผสานกับความหรูหราที่เพิ่มวัสดุที่เป็นโครเมียมเข้ามานะครับโดยตรงกลางของกระจังด้านหน้านะครับเพิ่มความยาวนะครับจากแนวกระจังเดิมนะครับซึ่งสั้นกว่านี้ตอนนี้ถูกขยายออกไปนะครับให้กระจังด้านหน้ามีความยาวมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปรับเปลี่ยนกระจังด้านหน้าด้วยดีไซน์ที่หรูหราและก็เป็นสีดำมันครับให้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้นะครับก็ยังเพิ่มกรอบโครเมียมหรือว่าคิ้วโครเมียมเข้ามาด้านบนของกระจังแล้วก็ด้านล่างนะครับทำให้ดูหรูหรารับกับโคมไฟด้านหน้าแล้วก็กรอบของไฟตัดหมอกด้วยครับ กระจกมองข้างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ส่วนมือเปิดประตูก็จะมาพร้อมกับกุญแจแบบ keyless นะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็ว นอกจากนี้บริเวณมือเปิดประตูทั้ง 4 นะครับ ก็จะเป็นแบบโครเมียมทั้งหมดครับ มาดูกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างดูเหมือนสีของล้อแม็กจะเป็นสีเทาที่เข้มขึ้นกว่าเดิมนะครับ เป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วลายก้าน นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับยาง Bridgestone Ecopia ขนาด 195 55 R16 ครับ มาถึงด้านท้ายนะครับ เรามาดูกันว่าด้านท้ายของ CIAZ RS ในรุ่นปี 2020 ปรับเปลี่ยนอะไรกันไปบ้างครับ ด้านท้ายที่ติดตั้งเข้ามาเลยก็คือกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังตรงนี้จะมาพร้อมเส้นกะระยะนะครับทำให้มองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ถอยจอดได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนกันชนด้านท้ายที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามาก็คือเซ็นเซอร์ 4 จุดบริเวณกันชนด้านท้ายนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยครับ นอกจากนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามามองเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือการเพิ่มกรอบโครเมียมนะครับ ซึ่งเป็นการตกแต่งให้สอดรับกับการตกแต่งของด้านหน้าด้วยครับ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นชุดตกแต่งในสไตล์สปอร์ตของ RS อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านล่างนะครับ รวมทั้งสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ซึ่งจะยกระดับให้รถรุ่นนี้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งในห้องโดยสารของ SUZUKI CIAZ ในรุ่นท็อปสุดก็คือรุ่น RS นะครับ ก็จะได้เห็นนะครับว่ามีอะไรติดตั้งเข้ามาบ้างนะครับบริเวณจอนะครับ ซึ่งเป็นจอของ Suzuki Smart Connect นะครับ ตอนนี้รุ่นใหม่ปี 2020 ติดตั้งกล้องมองหลังพร้อมกับเส้นกระยะเข้ามาด้วยนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับว่ากล้องมองหลังติดตั้งมาด้วย แล้วก็มีเส้นกระยะนะครับ รวมทั้งเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ ซึ่งจะทำงานเมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพก็จะปรากฏขึ้นแล้วก็ทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยจอดครับ นอกจากนี้นะครับในรถรุ่นนี้นะครับสำหรับจอ Suzuki Smart Connect คันนี้นะครับเป็นจอที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับที่เรียกว่า Apple CarPlay หรือว่าโทรศัพท์มือถือในระบบ Apple นั่นเองครับ ระบบนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ผมลองเชื่อมต่อให้เห็นแล้วนะครับ ระบบทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับ เชื่อมต่อทันทีนะครับ สัญลักษณ์ CarPlay ขึ้นมาตอนนี้นะครับ เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาเป็น Google Map และก็แสดงเวลานะครับจากจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ไปถึงบ้านนะครับ ใช้เวลากี่นาทีนะครับ เราสามารถให้แผนที่นำทางนะครับนำรถของเรานะครับ กลับไปยังบ้านได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งยังสามารถค้นหาที่หมายต่างๆนะครับ ที่เราจะเดินทางไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันลานจอดรถภัตตาคารร้านกาแฟร้านขายของชำนะครับ มีเอาไว้ทั้งหมดนะครับ รวมถึงนะครับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ
คุณต้องการไปไหน
ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ชุดควบคุมทางฝั่งซ้ายที่ติดตั้งมานะครับ เป็นชุดควบคุมระบบเครื่องเสียงภายในรถนะครับ สามารถเพิ่มหรือว่าลดเสียงเลือก track เพลงนะครับ เลือกโหมดการทำงานแล้วก็ตัดเสียงได้ด้วยครับ ส่วนชุดควบคุมด้านล่างนะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเสียบชาร์จกับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เสียบเข้าไปเมื่อ sync กับโทรศัพท์มือถือที่เป็นระบบ Apple CarPlay นะครับ ก็จะสามารถทำงานโดยการกดนะครับ เพื่อจะสั่งงานด้วยเสียงนะครับ หรือว่ารับแล้วก็วางสายโทรศัพท์ได้ด้วยครับ มาตรวัดเรือนไมล์ของรถรุ่นนี้นะครับ ติดตั้งจอแสดงข้อมูลการทำงานของรถเข้ามาด้วยนะครับ ตรงกลางที่เรียกว่าจอ Multi Information Display นะครับ เป็นหน้าจอขนาดเล็กนะครับ ตรงกลางด้านบนก็จะแสดงอุณหภูมิภายนอกนะครับ ถัดลงมาจะเป็นตำแหน่งของเกียร์นะครับ แล้วก็มีตัวเลขนะครับ ซึ่งจะบอกอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย รวมทั้งอัตราสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังบอกระยะการทำงานหรือว่าระยะการใช้งานของรถนะครับเป็นระยะทางรวมนะครับ รวมทั้ง trip A trip B ได้ด้วย ระบบแอร์เป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะครับ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมระดับอุณหภูมิภายในรถคันนี้นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นชุดควบคุมแรงลมนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับเป็นระบบออโต้นะครับ สามารถปรับตั้งได้อย่างสะดวกรวดเร็วครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดปิดที่มีความเรียบง่ายนะครับ ดูเรียบหรูนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำ2ช่องนะครับ มีช่องชาร์จไฟซึ่งเป็น power outlet 12 โวลต์นะครับ ช่องเสียบแบบ AUX นะครับ แล้วก็ช่องเสียบแบบ USB ให้มาด้วยครับ คอนโซลด้านหน้านะครับมีการตกแต่งเน้นความเรียบหรูในสไตล์ two-tone นะครับ คอนโซลสีเทาดำนะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นสีเทานะครับ เป็นวัสดุเคลือบแบบมันวาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ แผงข้างประตูนะครับ รวมถึงกรอบช่องแอร์นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าสเตนเลสเข้ามา และก็ดูกลมกลืนกับมาตรวัดเรือนไมล์ของรถคันนี้ ตอนนี้ผมก็ลองเข้ามานั่งในเบาะนั่งด้านหลังของ SUZUKI CIAZ นะครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยนะครับว่า SUZUKI CIAZ เนี่ยมีจุดเด่นก็คือที่นั่งภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่ได้กว้างขวางแล้วก็เหลือเฟือนะครับ นั่งได้อย่างสะดวกสบายนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ เป็นเบาะที่มีดีไซน์การออกแบบมาเป็นหัวหมอนในตัวนะครับ เป็น built-in ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ส่วนบริเวณเบาะนั่งด้านล่างนะครับ ก็จะมีขนาดที่ยาวนั่งได้อย่างสบายครับ และจุดเด่นที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือการเพิ่มพื้นที่ของ legroom หรือว่าพื้นที่ส่วนขาเข้ามานะครับทำให้พื้นที่ส่วนขานะครับ มีระยะที่เหลือได้กว้างมากๆครับ ผมสูง 168 เซนติเมตรนะครับ พื้นที่ส่วนขายังมีเหลือเฟือสามารถยืดแล้วก็นั่งได้อย่างสบายๆครับ และนอกจากนี้นะครับบริเวณคอนโซลเกียร์ด้านหลังนะครับ ถูกติดตั้งช่องแอร์ให้มาด้วยนะครับทำให้ห้องโดยสารด้านหลัง มีความเย็นสบายแล้วก็เย็นได้อย่างทั่วถึงนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ติดตั้งช่องเสียบชาร์จไฟ ซึ่งเป็น power outlet 12 โวลต์ให้มาด้วยนะครับบริเวณด้านล่างถัดลงไปนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ก็ยังมีที่วางโทรศัพท์มือถือหรือว่าที่วางสมาร์ทโฟน หลังจากที่เราเสียบชาร์จแล้วเรายังวางโทรศัพท์ตรงนี้ได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารของ SUZUKI CIAZ ในรุ่นปี 2020 คันนี้นะครับ มาดูกันว่าระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เราทำการเปิดแอร์แรงลมเบอร์1นะครับ อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับ เป็นอุณหภูมิคงที่แล้วก็ใช้ความเร็วคงที่ด้วยนะครับ ไปดูกันว่าเสียงรบกวนของรถคันนี้นะครับจะทำได้ดีแค่ไหนครับ มาดูกันที่ระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารนะครับ ผลทดสอบที่ออกมานะครับ ความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ 60 เดซิเบลครับ ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ 62 เดซิเบลครับ ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ 66 เดซิเบลครับ และความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ 68 เดซิเบลครับ ภาพรวมจากผลทดสอบที่ออกมานะครับ ตัวเลขทำได้ใกล้เคียงกับผลทดสอบครั้งที่แล้วเลยทีเดียวครับ ก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบกันนะครับ เรามาดูขุมพลังที่ถูกติดตั้งเอาไว้ใน Suzuki CIAZ คันนี้ก่อนครับ เครื่องยนต์ของ Suzuki CIAZ รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์รหัส K12B นะครับ 4 สูบ 16 วาล์วหรือว่า 1,242 ซีซีนะครับสำหรับปริมาตรกระบอกสูบครับ ซึ่งให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 91 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 118 นิวตันเมตรที่ 4,800 รอบต่อนาทีนะครับ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด multi-point ครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับสามารถรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเบนซินแก๊สโซฮอล์ได้สูงสุดถึง E20 ด้วยครับทำงานร่วมกับระบบส่งกำลังนะครับ ซึ่งมีให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ เป็นระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ รวมถึงระบบส่งกำลังแบบเกียร์ธรรมดาแบบ 5 จังหวะครับ
ตอนนี้ก็มาสู่ช่วงของการทดสอบสมรรถนะของรถรุ่นนี้นะครับ ไปดูกันว่าเครื่องยนต์เบนซินรหัส K12B ขนาด 1.2 ลิตรนะครับ 91 แรงม้าคันนี้จะทำสมรรถนะได้ดีแค่ไหนครับ
ผลทดสอบ Suzuki CIAZ ในรุ่นปี 2020 คันนี้นะครับ อัตราเร่งในช่วงออกตัว 0-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ 6.2 วินาทีครับ และ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ 13.5 วินาทีครับ ส่วนอัตราเร่ง 0-402 เมตร หรือว่า quarter mile นะครับทำได้ 19.3 วินาทีที่ความเร็ว 121.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ด้านอัตราเร่งทางยาวนะครับ0ถึง 1,000 เมตร หรือว่า 1 กิโลเมตรนะครับ สามารถทำได้ 34.9 วินาทีที่ความเร็ว 150.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วน0ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ 42.6 วินาทีครับ การทดสอบในช่วงเร่งแซงนะครับ ช่วงเร่งแซงในเมือง 60ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำได้ 7.3 วินาทีครับ และช่วงเร่งแซงนอกเมืองนะครับ 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำได้ 9.5 วินาทีครับ ระบบเบรกใน Suzuki CIAZ นะครับ เป็นระบบเบรกแบบ ABS นะครับ มาพร้อมกับ EBD ด้านหน้าแบบดิสเบรกนะครับ หรือว่าจานเบรกพร้อมกับระบายความร้อน ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกหรือว่าดรัมเบรกนั่นเองครับ สำหรับผลทดสอบเบรกที่ออกมานะครับ เบรกในเมืองหรือว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง0นะครับ สามารถทำได้ 16.0 เมตรนะครับ โดยมีค่า G อยู่ที่ 0.9 G ครับ ส่วนเบรกนอกเมืองนะครับ หรือว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง0นะครับ สามารถทำได้ 47.3 เมตรนะครับ ที่ 0.8 G ครับ ด้านอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่เรานำมาทดสอบ 5 วันนะครับ เราดูตัวเลขจากมาตรวัดเรือนไมล์ที่ปรากฏออกมาจากการใช้งานในเมืองนะครับ สามารถทำได้ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองนอกเมืองที่เราทำได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เพื่อนๆคงจะได้เห็นผลทดสอบของ Suzuki CIAZ ในรุ่นปรับโฉมปี 2020 คันนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งเข้ามานะครับ ก็เรียกได้ว่าครบครันและก็เพียบพร้อมสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับ ที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้เราได้ทำการทดสอบกันครับ และวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ